ไฟไหม้ผับเมาท์เทนบีล่าสุดทหารหนุ่มยศร้อยโทเสียชีวิตเพิ่มเป็นรายที่ 23 เหยื่อเมาท์เทนบีเสียชีวิตเพิ่มรายที่ 23 แล้วอัปเดตล่าสุดจากเหตุไฟไหม้ผับชลบุรีเมาท์เทนบี ในพื้นที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีล่าสุดในวันที่ 2 กันยายน 65 ได้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก1รายรวมเป็น 23 รายขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของร้อยโทภานุพงศ์ วงศ์ภักไพบูลย์หลังเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลระยองนับตั้งแต่วันเกิดเหตุ ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 65 ได้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มรวมเป็น 22 รายคือ น้องลูกปลานางสาวลัดดาวันเกษกรเสียชีวิตที่โรงพยาบาลชลบุรี หลังต้องเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลชลบุรีเป็นเวลานาน 23 วัน ล่าสุดวันที่ได้มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้เพิ่มเป็นรายที่ 23 คือทหารหนุ่มยศร้อยโทคือ ร้อยโทภานุพงษ์วงศ์ภักไพบูลย์หลังเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลระยอง โดยมีอาการติดเชื้อและเพิ่งเสียชีวิตในช่วงบ่ายวันที่ 2 กันยายน 65